6 เทคนิคสลายเซลลูไลท์ที่ต้นขา ต้องทำอย่างไรถึงจะสลายเซลลูไลท์ให้ได้ผล มาเรียกความมั่นใจให้กลับมาด้วย 6 เทคนิคดังต่อไปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้สาระดีๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพและความงาม ปัญหาขาใหญ่เป็นปัญหาที่แสนหนักใจของเพื่อนๆผู้หญิง ทำให้แต่งตัวยากและอาจทำให้ขาดความมั่นใจเอาได้ง่ายๆ วันนี้จินอยากจะมาแนะนำ 6 เทคนิคช่วยสลายเซลลูไลท์ที่ต้นขา เปลี่ยนขาใหญ่ให้เล็กลงด้วยวิธีอะไรบ้างมาดูกันได้เลยค่ะ 1. การนวดสลายเซลลูไลท์การนวดสลายเซลลูไลท์จะทำให้ได้ผลหากทำอย่างถูกวิธี และมีการนวดอย่างต่อเนื่อง โดยนักนวดบำบัดมืออาชีพ เหตุผลที่การนวดช่วยสลายเซลลูไลท์ได้ ก็เพราะการนวดจะไปกระตุ้นการทำงานของระบบต่อมน้ำเหลือง ที่ทำหน้าที่ช่วยสลายไขมันใต้ผิวหนัง มีผลทำให้เซลลูไลท์ค่อยๆ ลดลงได้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ แต่ถึงจะสามารถใช้การนวดสลายเซลลูไลท์ได้ ก็จำเป็นต้องใช้เวลานะคะ และต้องใช้วิธีอื่นๆร่วมด้วย เพื่อทำให้เห็นผลอย่างชัดเจนค่ะ 2. ออกกำลังกายเฉพาะส่วนการออกกำลังกายโดยเฉพาะเน้นส่วนของขาและสะโพกจะมีส่วนช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และกระชับผิวบริเวณต้นขา และแน่นอนว่าจะทำให้เซลลูไลท์ที่สะสมอยู่ลดลงได้ด้วยค่ะ โดยท่าที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำเพื่อกำจัดเซลลูไลท์ที่ต้นขาได้ ก็เป็นท่าบริหารร่างกายอย่างเช่นท่าสควอตอย่างไรก็ตามต้องทำอย่างต่อเนื่องและทำให้ถูกหลักด้วยนะคะ ถึงจะเห็นผลและลดโอกาสการบาดเจ็บของเข่าและกล้ามเนื้อได้ค่ะ 3. ออกกำลังกายแบบแอโรบิกการออกกำลังกายเฉพาะส่วนขาหรือสะโพกอาจไม่ใช่วิธีการกำจัดเซลลูไลท์ได้ดีที่สุด แต่เพื่อนๆจำเป็นต้องเร่งการเผาผลาญไขมันด้วยการออกกำลังกายแบบแอโรบิกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำการวิ่งหรือการปั่นจักรยาน หากเป็นกิจกรรมที่ทำให้หัวใจสูบฉีดมากขึ้น จะยิ่งช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ดีทั่วทั้งร่างกาย และเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เซลลูไลท์ที่ต้นขาลดน้อยลงด้วยเช่นกันค่ะ 4. กินคอลลาเจนลดเซลลูไลท์คอลลาเจนที่ช่วยกำจัดเซลลูไลท์ได้จะต้องเป็นคอลลาเจนประเภท bioactive collagen peptide ที่จะพิเศษกว่าคอลลาเจนทั่วไป เพราะตัวนี้จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังขึ้นมาใหม่ได้มากกว่า ทั้งนี้มีงานวิจัยพิสูจน์เรื่องนี้และพบว่าหากผู้หญิงกินคอลลาเจนชนิดนี้ต่อเนื่องกัน 6 เดือน สามารถช่วยลดเซลลูไลท์ได้จริง และยังช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้นอีกด้วย 5. ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์การใช้เทคนิคทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันต้นขา การใช้คลื่นสลายไขมัน การฉีดคาร์บอกซี่ หรือการฉีดโบท็อกซ์ล้วนแต่เป็นวิธีการสลายเซลลูไลท์แบบเร่งด่วนที่ใช้สารบางอย่างที่ได้รับการรับรองแล้วว่าปลอดภัย เข้าไปสลายเซลลูไลท์โดยตรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการแก้ไขด้วยวิธีเหล่านี้จำเป็นต้องทำมากกว่า1ครั้ง และต้องได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนว่าเหมาะสมหรือปลอดภัยต่อตัวเราหรือไม่ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล 6. ควบคุมอาหารวิธีสุดท้ายที่เชื่อว่าเป็นวิธีที่คลาสสิกและยั่งยืนที่สุดก็คือการกำจัดต้นตอของปัญหา เพราะการเกิดเซลลูไลท์ที่เป็นผลมาจากการสะสมของไขมัน จากอาหารที่เรากินเข้าไป หากเราเลือกกินที่เหมาะสมก็ย่อมส่งผลให้ขาเล็กลงได้ ดังนั้นหากเราหลีกเลี่ยงหรือลดการกินอาหารที่ประกอบไปด้วยไขมันหรือน้ำตาล ในปริมาณสูงก็จะช่วยให้เซลลูไลท์ของเราลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้ยังต้องควบคุมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เร่งการสะสมไขมันใต้ชั้นผิวหนัง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดเซลลูไลท์เช่นกันค่ะ จินขอสรุปอีกครั้งนะคะ ว่าหากเราต้องการสลายเซลลูไลท์ที่ต้นขาจะมีวิธีใดบ้างที่ทำได้ 1. นวดสลายเซลลูไลท์ 2. ออกกำลังกายเฉพาะส่วน 3. ออกกำลังกายแบบแอโรบิก 4. กินคอลลาเจนลดเซลลูไลท์ 5. ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ และ 6 ควบคุมอาหาร โอกาสการเกิดเซลลูไลท์จะเพิ่มขึ้นตามอายุ แต่หากเพื่อนๆใช้ทั้ง 6 วิธีควบคู่กันไป จะทำให้เซลลูไลท์ที่ต้นขาไม่ใช่ปัญหาที่กวนใจอีกต่อไป ทั้งนี้ต้องอาศัยความต่อเนื่องและความใส่ใจจึงทำให้ปั้นขาเรียวได้แบบที่เพื่อนๆต้องการ ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความสวยงามอีกมากมาย ที่เราพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รู้และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ